ขึ้นไปละทั้งตึงลงมา
ดิ่งวงนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีนะทุกท่านนะคะวันนี้ก็จะให้ช่างมา เทปูนรอบเสานะคะ เพื่อ กันไม่ให้ ปลวก ให้ หลักไม้แข็งแรงนะคะ เวลาน้องช้างถูก็จะได้ แข็งแรงนะคะ อันนี้ก็มา
เอาไปเท่งยังคุณ
เทปูนนะคะเทปูน
ใจเย็น
รอบเสา
ตามห้าเลย
อีนี่บนแล้วจางแน่ไปจักมองเลย
สาม
สามแล้ว
อ๋อเอาตรงนี้
ไปแมงมดสิ
เอา
ไฟมอดมาเดี๋ยวนี้แหละเมื่อกี้นี่
ไปไปมด ทำแสน
ไฟมอดแล้วเออคำเสร็จแล้วไฟมอด
จ้า
ไฟมอดแล้วก็ มานี่
โอ้หลายเชือกสามเชือกเนาะ
เชือก
สามต้น
นี่ลมสุดท้าย
ไปนี่
เรียบเลย
หมอไอ้หมอ
นี่เอเอฮอกกี้เก่ง ของไงนี่
นะของมอง ขอปาก ของมองกูดุงมอง
ก็ให้เป็นให้
เออ โอ้รู้อ่ะไหนเนาะ เนาะ ของมองนะนะของให้นั่นน่ะ
น้ำมันเราทุบปูน
คุณมันน่ะ
เราทุบปูนหนมนะ
ที่พวกกล้องกูมันไหนมา
หมอปุ่นหมอ
เปิดได้ทุบปูนรู้
รู้จะเอาดุงให้อันตัวดุงให้ตัวไหนรุ่น
รู้สัก
นี่วะ
ยาก
ตักน้ำใช่ปะนะ ขึ้น แค่ห้ามแกงอยู่
ปุ่นจักถุงนี่สิพ่อวอนี่
บ่พอหรอก พออยู่สาม ก็อัดหินได้หลาย อัดหินเบิด
โอ้ รูไอ้หลุมใหญ่เบ้อเริ่มขนาดนี้จะพอไหม
เอาขนาดนี้แหละจึงอยู่เนาะ
สามถุงไม่พอ
ไม่พอ
เพราะในเพราะใน
สี่ห้านู่นแหละ
เพราะในปีเหรอ
อันนี้สามตัวแปดสิบ ตัวนั้นเม็ดยี่ ตัวนี้แปดสิบโอ้ยประวัติมาเบิ่งแล้วนี่สามตัว ก็เพื่อแห้งเห็นบ่
โอ้ ไม่ไม่มันลงหลายกว่าตัวนั้น
ไม่ยัง
นี่เสา
ความลึกความลึก โอ้ความลึกบ่ลึกตัวนั้นบ่ลึกกว่านี้
ตัวนั้นลึกกว่านี้อยู่สิ
เขาวัดเลย โอ้ยเขาวัดได้ร้อยยี่
ร้อยยี่แต่แต่ละเม็ดแล้วแต่ลุ่มมันไม่ได้ร้อยยี่
อืม นี่ นี่นี่ถ้าถ้าเอาเสาคอยนะคักคนนี้อีก เสาตัวนั้นนะ ในที่คักคนนี้อีก
เออฮะโอเค
อืม อันนี้พอดีแล้วมูไฮเอ็ด ถ้าถ้าท่อนั้นพอดีฮะตัวนั้น เสาตัวนั้นพอดี
เอาไปทอดเอามา
<laughs> ตอนนะ
แต่แต่ตัวนั้น คันว่าลงตัวนั้น
เอิ้น
ก็พอดีน้ำทอ
พอดีอ่ะเนาะ
เออ
เออ
ก็กะไว้แล้วเนาะ
พอดีลองต้น
กาไว้เรียบร้อยแล้วตัวนี้มาเปลี่ยนปุ๊บ ใหญ่เลยว่าอยากได้อันใหญ่เนาะ เออ เปลี่ยนแผนไวขนาดเลยทุกมองเลยนี่
เออ
ทอดทอดย่ำกี่ทอดได้
ก็มันงามเด้เนาะ
นั่นแหละย้อนว่ามันงามนี่แหละปล่อยไปเบิ่งมาแล้วว่าโอ้
ว่ามันงามแล้วมันได้
เออ
ย้อนงามแล้วเนาะสามพันหาแล้วน้อย
เป็นอย่างที่
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไปหาเก้นมาเด้อเฮือนอาชุเจ้า ยกโค้งเล็กคนนี้เจ้าว่าสิเอา
มันมีอยู่บ้านปิ้งมีอยู่คนนี้ก็มี
นี่นี่
มีมั้ย
นางลั่นลงตาแขกเด้อ เต็ม
เนี่ย เอามาเลยบ่
นี่นะ
เขาว่า
นี่นะ
ใครว่า
นี่
นางลานหมวก
เขาเดี๋ยวเขาจะเอาไปใส่นี่บ่เพิ่นจะเอาไปใส่งานบ่
นางลั่น
โอ้
โอ้ย
เจ้าว่าไปคุยเขาเขาเขาที่หูบ่เนาะ
คุยกับเขากี่วันกี่วันเขาจะใช้งานวันไหนเขาใช้ก็เอาไปคืนเขา
เนาะ เออ
ว่าถ้าบ่มีก็สิไปเอาอบตอ่าบ้านนั้น
บ้านโค
บ้านจินดา ทางด้านบ้านจินดากันนี่
ก็ได้ก็ได้ก็นางร้านไปสู่ให้
วัดดีตึกเอเปีย
เนาะ เนาะเนาะอ่อนน้ำเฮ้ย
กูบาเกก เนาะเอาเนื้อก็
ให้ยืมยุบเลยกันแล้ว
เซอปัจจัยเซอเนาะแล้วจบ
เออ เนาะ
ส่ง
ว่าแต่พาแม่ไปเบิ่งนางลานได้มื้อนั้น
ไปเบิ่งแล้ว เออ บ้านโค
ว่าจังได
ว่าจังได
ว่าจังซั่น
เออว่าจัง ได้หมด
ได้หมดเลย
ถ้าว่าจะเอาบ่อนไหนดี
แต่เนี่ยยังว่า
อืม
มา
มันเนี่ยยัง
เวลามันเนี่ยเกลือเลยท้องมันร้องฮึบเลยฮะเนาะ
ไอ้ลิก
ไอ้เล็กมาเล็กมา
เอ๊ะ
ไปตักไปลงไปเราคนเราคนนะ
มาก็ไอ้กี่เลยละเลยละนะกี่ละต้ม
สอกโลแล้วคือ
อืม
มือร้องแล้วเลยว่าต้มจะร้อง
เนาะ
เอ๊ะ
ต่อเลยมือร้องเอาอ่ะ
เนี่ยว่าบนเสมอว่าง
ไอ้บุญ
โอ้แดดก็ร้อนเนาะช่างเนาะ
วงนะ
โอ้หนาวดะนานาฮักไอ้นะกี่ ฮักกล้วยบุญมากเรื่องนึงเนาะ ไอ้ไม่จัดจัด ไอ้ไม่จัดจัด
โต๊ะเลยครับ
อืม
ไปไปจะไปสะดวกบนขี้เลยเนาะ
ไปบนหน้าแอบุญบนหน้าตั้งบุญบนหน้าแอไม่บนกี่
เทน้ำยายางช่าง
น้ำยากันปลวก
น้ำยากันปลวกนะคะน้ำยากันปลวก
สามร้อยนะครับนี่เหลืออีกยี่สิบบาทจะถึงสามร้อยสอง
น้ำยากัน
จ้า
ร้อยแปดสิบบาท
จ้า ใช้น้ำยากันปลวก
ตัวนี้มัน เคี้ยวได้ดีกว่า ดีกว่าที่แกลลอนแกลลอนนั้นไม่ดี ตัวนี้ตายเลย
รูปลองซิมไปบน
ได้ไม่มีเหลือ เข้มข้นใส่ให้เข้มข้น ปลุกนิดเดียวสามร้อยแล้วเอาผสมกับปูนเก่าก็ผสมเอาเอาเลย ใส่ทั้งหมดนี่แหละ
เอาเที่ยว เทใส่ ปูนดีเนาะเนาะ เทว่าจะไหน เฮ็ดยังไง โอ้คือสูตรเลย
เออเลย ลงไปมันอันนั้นน้ำเลย
เขาง่ายนะอันนี้มันแห้ง
เอาไง
เอานี่ก่อน
เอาอย่างก่อน
กดมันกดให้มันได้
เอาเดินวัด
เออจะได้ว่างดีๆเลยทีนี้
เอาเดินวัด
เคลียร์ดีๆเลยดินทีนี้
บ่เอาเดินวัดนี่มันไง ว่าแต่จบจบเลย ปูนลงไปแล้วสามสี่ห้าครู อยู่คิดแน่เฮียเล่นหลายหู ให้ลูกน้อง เฮ้สามกระบะแล้วสั้นมาก มากเล่นเท่ๆได้เขานี่ กำลังสิ เอาเสื้อคือสัตว์ใส่ข้อไว้ ออกมา นี่ใส่ฝีว่าให้ไปใส่ฝี
นี่ เฮ้ยใส่ใส่มดกอง ยกมาแล้วใส่ใส่ได้หมดเลย
มันเอาว่างานแบบเพาะหมกแบบเต่าว่าไหม
น่ามาตรการ
ได้เลย
ของแท้
<laughs>
เนี่ยคือความเสริม
เสียงว่าก็เสียง
ฮะ
มันมีน้ำมันเขาหมด ไม่ลงตรงนั้นมันก็เขา
ไหลได้บัวป่ะ
บัว ตัวนี้
เราลองจับ
ตรงนี้
เอ๊ะ
ผมละ
ต้มเติมเออ หายซะ โอ้เลยเงาก็อันไหนตั้ง โทรศัพท์ ค่ะก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้กับช่องพังซากุระ family ด้วยนะคะเดี๋ยวจะมาถ่ายให้อัปเดตให้อีกรอบนะคะ อัปเดตให้ชมรอบๆนะคะ ตอนที่เท ปูนเต็มนะคะ เต็มเลย